วันนี้อากาศหนาวมากค่ะ หก องศา วันนี้เรามา the best อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ดูวิวที่หอไอเฟลนะคะ
ก่อนออกจากปารีสนะคะ พี่จะไปสตุตเบิร์กต่อนะคะ แต่ว่าเราก็เลยมาเดินเล่นถ่ายรูปในมุมมหาชนค่ะ มุมนี้ทุกคนต้องมานะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปกับหอไอเฟลนะคะ แต่ตอนนี้สวนสาธารณะเขากำลัง renovate อยู่นะคะ ก็เลยลงไปเดินเล่นไม่ได้ แต่ว่ามุมเนี้ยสวยจริงๆนะคะ ที่เขาจะชอบมีลูกโป่ง มีอะไรมาถ่ายรูปกันตรงนี้ หรือถ่าย wedding กันตรงนี้นะคะ